สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะก็ ครูนะคะก็จะมาสอนเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อจากคาบที่แล้วนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูก็จะเป็นการทบทวนความรู้ให้นักเรียนนะคะ โดยที่จะวัดจากสิ่งที่นักเรียนเนี่ย ทำลงในใบงาน นั่นก็คือว่าครูให้ทำใบงานนั่นเองนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ใบงานนะคะจะอยู่ใน Google Classroom ค่ะ ครูนะคะ จะแชร์หน้าจอให้ นะคะ ใบงานนะคะ จะเป็นใบงานที่หนึ่งนะคะที่ครูเขียนไว้อยู่ใน Google Classroom ให้หนูเข้าไปที่งานของชั้นเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าไป หนูจะเห็นใบงานที่หนึ่งนะคะ เรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนาเตียงภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะคะ อันนี้คือครูยังไม่ให้ครูยังบันทึกเป็นฉบับร่างไว้นะคะ แต่เดี๋ยวครูเข้าไปแก้ไขแป๊บนึง ครูมอบหมายเลยแล้วกัน นะคะ อันนี้จะเป็นใบงานนะคะชื่อว่าใบงานที่หนึ่งนะคะสำหรับพรุ่งนี้ให้นักเรียนเข้าไปทำนะคะทำใบงานที่หนึ่งใบงานที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นใบงานเพียงหน้าเดียวนะคะ จะมีคำถามด้วยกัน4คำถาม นะคะ ครูไม่มีช่องสำหรับเติมชื่อมาให้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อไว้ด้วยก็ดีนะคะ หรือว่าไม่ต้องเขียนก็ได้ ถ้านักเรียนแบบว่า ไม่ต้องเขียนก็ได้ไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะว่าส่งตรงนั้นมันจะรู้ชื่ออยู่แล้วนะอย่างข้อหนึ่งนะลูก ข้อหนึ่งเขาบอกว่าจงบอกความหมายของดินแดนชมพูทวีป ดินแดนชมพูทวีปคืออะไร เราก็เรียนไปในคาบที่แล้วนะคะ นี่จำได้ไหมที่เราเรียนไปในคาบที่แล้วนะคะชมพูทวีปหมายถึงดินแดนอะไรนะคะเนี้ย นักเรียนอาจจะไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมมา ก็ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนเป็นการบูรณาการการใช้ทักษะทางเทคโนโลยีนะคะ เข้ามาช่วยในการสืบค้นนะคะ นอกจากข้อมูลที่ครูสอนเพียงฝ่ายเดียวก็จะแม้เราก็ศึกษาเองด้วย บางทีอาจจะได้ข้อมูลที่เยอะกว่าด้วยซ้ำไปนะคะเดี๋ยวผมมาก <laughs> เดี๋ยว ไม่ลงผมตรงนี้ แป๊บนึงนะ อ่ะโอเค ข้อ 2 เหตุการณ์ใดเป็นต้นกำเนิดในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังภูมิภาคต่างๆทั่วโลกนะคะ อันนี้ก็ครูก็สอนไปหมดแล้วนะคะ ในคลาสที่แล้วจำได้ไหมว่าเหตุการณ์ไหนเป็นต้นกำเนิดเลย พระเจ้าอะไรนะทำอะไรนะจากนี้นะอุ้ย อะไรแบบนี้หนูก็ไปหาคำตอบมาเองนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 3นี้ง่ายเลย9สาย ไปที่ไหนบ้างกรอกมาให้ครบถ้วนนะคะ โอเคต่อไปข้อ 4หนูดูข้อ 4 นิดหนึ่ง ข้อ 4ครูถามว่านักเรียนคิดว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งผลต่อการถ่ายทอดอารยธรรมอินเดียไปยังภูมิภาคอื่นหรือไม่ อันนี้นะครูไม่ได้สอนไปในคลาสที่แล้ว แต่ครูขอ guideline ให้นิดนึงเดี๋ยวครูจะมาสอนในคาบหน้านะคะ อารยธรรมอินเดียคืออะไร อารยธรรมอินเดียก็คือ ความเป็นอินเดียนั่นเอง ความเป็นอินเดียที่ถ่ายทอดไปให้ภูมิภาคอื่นทั่วโลกได้รู้ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง แกง โรตีมัตตบะอย่างเงี้ย แกงกะหรี่แบบเนี้ย หรือแกงที่ใช้เครื่องเทศอย่างเงี้ย เรารู้ใช่ไหมว่าอาหารพวกนี้มาจากอินเดีย นั่นก็จัดเป็นอารยธรรมอินเดีย ภาษาบาลีสันสกฤต อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอารยธรรมอินเดีย การนับถือเทพเจ้าก็เป็นเทพเจ้าอินเดียก็เป็นการนับถือ แบบเป็นอารยธรรมอินเดียอะไรลักษณะนี้คือมองแล้วอ๋อนี่แหละคือความเป็นอินเดียนั่นแหละเขาเรียกว่าอารยธรรมอินเดีย ศาสนาละลูก ศาสนาที่ครูสอนไปในคลาสที่แล้วจำได้ไหม ศาสนาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น พราหมณ์ฮินดูและพุทธ มีต้นกำเนิดมาจากชมพูทวีปหมดเลย ซึ่งครูบอกไปแล้วว่าชมพูทวีปก็คือดินแดนประเทศอะไร อินเดียเนปาลปากีสถานศรีลังกานะคะพวกศาสนาเนี่ยก็จัดเป็นอารยธรรมอินเดียนะลูก เพราะศาสนาเหล่านี้มีต้นกำเนิดมาจากดินแดนชมพูทวีป ซึ่งก็คือส่วนใหญ่ของประเทศอินเดียนั่นเอง เขาเรียกศาสนาพวกนี้ว่าอารยธรรมอินเดียด้วยนะคะ และเราเนี่ยนับถือพุทธศาสนาพุทธเนี่ยก็เหมือนว่าเราได้รับการถ่ายทอดอารยธรรมอินเดีย เข้าใจปะ โอเคนะคะ นักเรียนอันนี้เป็นการถามความคิดเห็นนะคะครูสรุปให้คร่าวๆว่าอารยธรรมอินเดียก็คือความเป็นอินเดียนั่นเองรวมถึงศาสนาที่มีต้นกำเนิดมาจาก ดินแดนชมพูทวีปหรืออินเดียในปัจจุบันนั่นเองนะคะ หนูก็ไปตอบมาว่าหนูคิดว่ามัน ส่งผลไหม นะคะ guideline สักขนาดนี้แล้วน่าจะตอบได้นะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ นักเรียนสามารถ เอาไฟล์ไปแก้ไขได้เลย หรือว่านักเรียนจะปริ้นมาแล้วเขียนแล้วถ่ายส่ง หรือว่านักเรียนเอาไฟล์ไปแก้ไขแล้วก็แนบส่ง หรือว่านักเรียนจะจดลงแล้วก็ส่งก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่จดลงนะต้องเขียนโจทย์มาด้วยนะ โอเคแล้วเขียนใบงานที่หนึ่งด้วยนะคะสำหรับคาบนี้นะคะครูก็ฝากงานตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งนะคะ ตัวนี้จะมีคะแนนมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคาบหน้า คาบหน้าเนี่ยครูจะมาสอนเรื่องการเผยแผ่อารยธรรมอินเดียไปยังประเทศต่างๆเดี๋ยวครูจะยกมาแค่ประเทศหลักๆที่เราควรจะรู้เท่านั้นนะคะ โอเคนะคะสำหรับคาบนี้ก็ให้นักเรียนนะคะทำงานที่ครูสั่งแล้วก็ส่ง ให้ตรงตามกำหนดเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ